สะเทือนทั้งชายแดน เครื่องบินลึกลับโผล่เมืองกาญจน์ ไม่ได้เอเลี่ยน กองทัพไทยแจ้งด่วนปมUAVปริศนาการ เผยเป็นโดรนทำแผนที่ แถมมีสารพัดประโยชน์ สร้างความงงให้กับชาวกาญจนบุรีค่ะ เมื่ออากาศยานที่ไม่คุ้นตาลำหนึ่งเนี่ยปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าทำเอาประชาชนจำนวนมากพากันแชร์ภาพ แล้วก็หวั่นใจถึงความปลอดภัย แต่ล่าสุดกองทัพไทยได้ออกมาให้คำตอบแล้วค่ะ รายงานแจ้งว่าอากาศยานปริศนาที่เห็นเนี่ย แท้จริงแล้วคืออากาศยานไร้คนขับ หรือ UAV ของกรมแผนที่ทหาร รุ่น VTOL SUD 60 ค่ะ ซึ่งเขาปฏิบัติภารกิจถ่ายภาพทางอากาศ เพื่อจัดทำแผนที่ความละเอียดสูง ตรวจสอบภูมิประเทศ 2 มิติ 3 มิติ และสำรวจพื้นที่ห่างไกล กรมแผนที่ทหารเขามีภารกิจบินสำรวจที่อำเภอสังขละบุรีกาญจนบุรี ตอนนั้นเองค่ะทำให้ชาวบ้านเห็นแล้วสงสัยกัน กองทัพไทย ยืนยันชัดๆ เลยว่า UAV ลำนี้เนี่ยเป็นของไทยแท้ แน่นอน ไม่ใช่ของเพื่อนบ้านค่ะ สบายใจได้เลย มาดูกัน ศักยภาพของ UAV ทางทหาร เทคโนโลยีลับที่อยู่เบื้องหลังสำหรับ UAV ทางทหารรุ่นใกล้เคียง เขามีบทบาทสำคัญมากๆในสงครามยุคใหม่ และภารกิจความมั่นคง มีศักยภาพและหน้าที่หลักที่น่าทึ่ง ดังนี้ค่ะ 1. สอดแนม เฝ้าระวัง กล้องเทพ EOIR 2. หาเป้าหมาย ส่งข้อมูลให้ระบบอาวุธ ช่วย ทหารภาคพื้นดิน ดูพื้นที่ล่วงหน้าป้องกันซุ่มยิง 3. ส่งของเสบียงยาอุปกรณ์ในที่เข้าถึงยาก 4. สร้างแผนที่ ถ่ายภาพ วิเคราะห์พื้นที่สู้รบ สรุปแล้ว UAV ที่เห็นเหนือกาญจนบุรีนบุรี คือภารกิจทำแผนที่ของกรมแผนที่ทหาร เป็นเทคโนโลยี ที่กองทัพใช้เพื่อพัฒนาชาติและความมั่นคง ค่ะ ดังนั้นประชาชนคลายกังวลได้เลยนะคะ